บัดดี้ไฟท์ Neo Deck สองพันยี่สิบสาม นะ นี่มันบัสกับอาโทล่า หกสิบเก้า บาท มีเหรออย่างผมนั้นจะไม่จัด แต่ไม่ใช่กับคลิปนี้ และใช่แล้วคลิปนี้มันไม่ใช่คลิปรีวิว หกสิบเก้า บาท แต่ผมนั้นจะมาจัด deck ไงล่ะ หลังจากอาโทล่าโดนแบน list Infinity Ring ใบเดียวไป ผมก็ไม่ได้แตะอาโทล่าอีกเลย โดยอันดับแรกผมก็ต้องมาเช็ค deck ดูก่อนนะว่าผมจัดอะไรไว้ และหลังจากวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นั้นได้ปลดแบน list อาโทล่า Infinity Ring เหลือ สอง ใบ แต่ list เดิมของผมยังใบเดียวอยู่ อันดับแรกของผมนั้นก็จะต้องขอจัดหมวดหมู่ก่อนนะ รวบแป๊บนึง ส่วนแรกก็จะมี monster สองก็จะเป็น item ใช่ มันมีอย่างเดียวนั่นแหละ ใส่แค่สามใบ สามก็เวทมนต์ แล้วมีโคตรเยอะใน deck ด้วย และอันสุดท้ายไม้ตาย ไม่ มันมีใบเดียวแหละ มันไม่มีมากกว่านี้แล้ว โดยมาโฟกัสที่ monster นั้นผมมาดูที่อาโทล่าก่อน อ่า ส่วนมอนกิกี้ก็เดี๋ยวเก็บไปก่อน อ่า มาโฟกัสที่อาโทล่าซึ่งผมยังคิดอยู่ว่า Infinity Ring สองใบยังจะคงใช้เซตนี้อยู่เหมือนเดิมไหม เพราะว่าผมนั้นได้เดี๋ยวคนอะไรแบบ อ่ะ นี่ก็จะมีเอ่ออะไรมากมายนะ ผมก็ยังคิดว่าจะใส่อเล็กแซนไปดีไหม ซึ่งมันเป็นตัวเลือกหนึ่งที่สามารถเล่นได้นะ แต่ว่าไม่รู้ดิ ใช้นี้ไปก่อนแล้วกัน ผมยังคิดว่าผมไม่น่าได้จะปรับอาโทล่าอะไรมาก เพราะว่าน่าจะอยู่อย่างเดิมอยู่แล้ว ผมเลยสังเกตถึงเห็นรองเท้าอันใหม่ที่ผมคิดว่าผมจะปรับเปลี่ยนมันดีไหม นั่งคิดอยู่สักพัก สักพักหนึ่ง จนเหลือบไปเห็น เออว่ะ Infinity Ring มันโดนปรับมานี่หว่า ให้ใส่ได้สองใบ ตอนนี้เรายังหนึ่งใบอยู่ ก็หาสิ รออะไรอ่ะ พอเห็นเหล่า Infinity Ring มาอยู่ต่อหน้าผมสี่ใบ มันทำให้ผมนึกถึง ไม่ ไม่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่มันจะเพลินเกินไป เหตุผลที่ผมนั้นแยกการ์ดเหล่านี้ออกมานั้นก็คือ มันเป็นการ์ดตระกูลพวกชาร์จจั่ว เพราะฉะนั้นมันคือปัจจัยที่เราจะสามารถนำ Infinity Ring ยัดเข้าไปได้ และแก Star Jack Boot แกต้องออกไปหลังจากปรับ Infinity Ring เสร็จ ผมมองเห็นรองเท้าที่ผมได้สงสัยข้างต้น และผมก็ได้อ่านเทคดีๆว่า ไอ้รองเท้าหาเนี่ยมันคุมพิซึมดากอนไม่ถูกยกเลิก ถ้ามันโดนใบไปด้วยล่ะ อ้าว งั้นเราก็ต้องหา สิ่งที่เรียก Crystal Crescent Gift เพราะมันมีเทคไม่โดนยกเลิกด้วย ย่า โดยเหตุผลที่ผมเลือกเป็น Crystal Crescent Gift นั้นก็เพราะมันมีความสามารถในการกันใบอโทล่าแล้วก็บวกหน้าหลังให้อโทล่าอย่างละ สองพัน และยังมีเทคยิงเลือด ซึ่งต่างจากโทมารีนที่ใช้ได้แค่ลุกกะตีเท่านั้น ซึ่งมันมีโอกาสโดน rest และโดนใบด้วยในตัวเช่นกันนะ และหลังจากที่ผมใส่ไปสองใบ มันก็เหลือพื้นที่ของ Tourmaline Gift อีกหนึ่งใบ แล้วผมจะเอาไปใส่อะไรดีล่ะ อืม งั้นก็ไปอยู่กับ Star Jack Boot แล้วกันนะแกน่ะ และหลังจากนั้นผมก็มาเช็คเวทมนต์ว่าผมควรปรับอะไรเพิ่มอีกไหม และใส่อะไรเพิ่มไปอีกหรือเปล่า จากที่ผมดูเช็คทั้งหมด ก็จะมีอยู่แค่ Dispersion เท่านั้นที่ผมนั้นต้องการอยากจะใส่ให้มันครบไปเลย สี่ ใบยังไงล่ะ งั้นตามหา Dispersion ในอะไรกันดีกว่า และผมหาไม่เจอ ผมบอกว่าไม่เจอ งั้นเราก็คงแก้ปัญหาด้วย หกสิบเก้า บาท และหลังจากที่ผมได้เปิดกล่อง หกสิบเก้า บาทที่ เออผมนั้นลองส่องดูแล้วมี Esotericism Effect แบบไม่ฟอยล์อยู่ในนั้น และเป็นใบเดียวด้วยที่เขาให้มา ซึ่งการนี้มีความ Quality Rare หรือเรียกอะไรวะ มีระดับความ rare ที่ค่อนข้างดุมากในสมัยภาคก่อน ซึ่งเขารีมาให้แบบไม่ฟอยล์ และผมนั้นได้เคยครอบครองแบบฟอยล์ไป ทำให้ผมแบบ ว้าว feel แบบไม่ฟอยล์ เป็นอย่างนี้นี่เอง อ่ะนอกเรื่องกันมาพอ เราก็กลับมาที่การจัด deck ของเรากันดีกว่า ซึ่งตอนนี้ผมได้สังเกตของอาโทราที่เรารู้สึกว่าเราต้องปรับกันแล้วล่ะ ซึ่งณตอนที่ผมเห็นอยู่นั้นก็คือมีผมกะว่าน่าจะใส่อัลโดอาโทราเพิ่มอีกสักหนึ่งใบ เพราะเล็งเห็นว่าผมน่าจะใส่โอเวอร์โทเยอะเกินไป เพราะว่าใส่ไปตั้งสี่ใบนะ ก็เลยกะว่าเฮ้ยโอเวอร์โทสามก็พอแล้ว เพราะว่ามันได้ใช้แค่ครั้งเดียวอยู่แล้วหากเรา search ด้วยคาวาโรส เอส ดี มาเนาะ ก็เลยอ่ะงั้นไปหาก่อนนี่อาโทราเออมันเรียกว่าอะไรอัลโดอาโทรานี่แบบไม่แบบฟอยล์ขอบทองที่ผมเก็บมานะกะว่าใส่เพิ่มอีกสักหนึ่งใบก็คงไม่เสียหายนะเราก็เดี๋ยวไปลองปรับกันเลยดีกว่า หลังจากปรับเรียบร้อยก็ถูกขั้นตอนขั้นตอนในการ test deck นะ ก็เนี่ยเป็นรวบก่อนให้เรียบร้อยอ่าเดี๋ยวเราจะมา test deck กัน เราก็คงปรับได้แค่นี้แหละ เพราะว่ามันยังไม่ได้มีของเสริมอะไรมาก มา จั่วมาหกใบ แล้วก็ เอ๊ะ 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 แปลกๆไงเดี๋ยวนะ <laughs> อ๋อ ไม่ได้แตก กูลืมแตกเด็ก แม่ โอ้โห ลืมแตกเด็กไปได้ยังไงนะฮะ เราเนี่ย อ่ะ ก็เดี๋ยวสับเด็กก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาลองกัน โดยที่จะลองผมก็จะไม่ได้พูดอะไร ก็เดี๋ยวเข้าตัดคลิปแบบมีแต่เพลงอย่างเดียวเนาะ ไปกัน นี่ก็มันก็มีเพียงเท่านี้แหละ หลักๆที่ผมจะมาสื่อก็คือ มันคือของที่อยู่ใน หกสิบเก้า เนาะ อันนี้คือไม่ได้อยากจะรีวิวหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าเป็นในๆว่า เออ ผมจัด deck อาโทล่าแล้วก็นี่คือสิ่งที่เขาทำมาคือ Esotericism Effect ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรสำหรับ Esotericism Effect ที่เขารีมาให้เนาะแล้วก็เป็นแบบไม่ฟอยล์อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากเห็นนะว่า Esotericism แบบไม่ฟอยล์เนี่ยจะมีความ ยังไงอ่ะอยากรู้ริบสัมผัสกับมัน ซึ่งผมก็มีแบบฟอยล์อยู่แล้วอยู่ใน deck เนาะ ซึ่งตอนที่ผมได้มานั้นราคาตอนนั้นมันยังไม่แพงมากอ่ะ เอาง่ายๆคือเออซื้อมาคือมีใบหนึ่งที่ซื้อมาในราคาสิบบาท <laughs> ก็คือตอนยุคมันมาแรกๆคือมันไม่สำคัญเนาะมันยังไม่ได้สำคัญแบบเก่งขนาดนั้นก็เก็บมานานนะเนาะก็เป็นผู้เล่นที่เริ่มต้น deck บัดดี้ไฟเนี่ยด้วยอาโทล่าก็เลยเป็น main อยู่มันพอสมควรแล้วอยากทำอะไรพิเศษพิเศษสำหรับคลิปนี้ก็ให้มันเนาะก็จะเห็นการตัดต่อของคลิปนี้พิเศษเปลี่ยนแปลงแปลกใหม่เนาะอ่ะก็มีแต่เพียงเท่านี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากก็อยู่ที่การดำเนินการของผมแล้วผมจะจัดยังไงต่อไปเนาะอ่ะหลักๆก็นี่เลยตัวดีเลยครับสำหรับเอ่อมังกรผลึกแท้อโทล่าที่สมัยก่อนนี่เป็นตัวที่หายากสุดๆไม่คือสมัยก่อนจะไม่มีตัวแบบโง่ๆแบบเนี้ยแบบไม่ฟอยมาแบบใช้เล่นเนาะสมัยก่อนคือเอาร่างทีดีไปตบเขาอะเพราะว่า บี ที มันไม่มีต้องสุ่มเท่านั้นแต่ผมไม่ได้ถึงขั้นแบบอนาถถึงเอาร่างทีดีไปตบนะเพราะว่าช่วงนั้นผ่านไปสักเดือนมั้งจะมีร่างของ dungeon ที่เป็น ยู บี นะมันจอมมารผลึกแท้อโทล่าอ่ะผมก็เอาร่างนั้นนะมาใช้แทนไอ้ตัวนี้นี่แหละเพราะสมัยก่อนตัวนี้มันหายากมากๆนะสำหรับมังกรผลึกแท้อโทล่า พอซื้อ deck นี้มาก็คือให้ feel ของเมื่อให้อารมณ์ประมาณเหมือนเมื่อเริ่มเล่นของอาโทล่าแรกๆถึงแม้ว่าการเริ่มเล่นของ deck นี้มันจะดู โอ พี กว่าการเริ่มเล่นของผมสมัยก่อนเนาะอ่ะก็ประมาณสมัยโอ้นานอยู่นะ สองสามปีสองสามปีได้อ่ะ นับไปสามสามสี่ปีปะวะอ่ะก็ บัดดี้ไฟภาค X นี่มันมาเมื่อปีไหนวะ <laughs> นี่คือนานมากแล้วนะสำหรับ deck นี้ถึงขั้นมีหกเก้าที่จริงมันเริ่มต้นสี่เก้าก็ประมาณนี้นะก็อัปเกรดมาเป็นหกเก้ากล่องสีสันสวยงาม ถูกใจผมมากอ่ะก็ไม่มีอะไรมากครับก็เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บแป๊บ อ่ะก็นี่เลยอ่ะความเรียลลิตี้ความ rare ของการ์ดเก่าของอ่ามังกรผลึกแท้โทล่าที่ผมเก็บไว้เนาะก็จะมีแบบ buddy rare กับขอบทองอ่ะ จะให้เปรียบเทียบเรียลลิตี้ชัดๆเลย จริงๆก็เปรียบเทียบทำไมก็ไม่เข้าใจเหตุผลตัวเองแต่ว่าอ่ะนี่คือฟอยล์กับฟอยล์อันนี้เออมันน่าจะผ่านประสบการณ์โยกโยโชกโชนมาเยอะนะมันอาจจะมีตำหนิบ้างนะอ่ะแต่เห็นไหมว่าเป็นฟอยล์สากอันนี้เป็นฟอยล์เรียบมันแน่นอนว่ามันเป็นราคาหกสิบเก้าเปรียบเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนั้นรู้ความห่างชั้นนะแต่ว่านี่เลย ถ้าเกิดเป็นการเก็บสมัยก่อนเนี่ยกว่าจะหามาได้คือต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะ ไม่มีแบบนี้นะ แบบไม่ฟอยอะไรแบบเนี้ย อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่คือกว่าผมจะเก็บมาได้ก็หลังเจ็ดหลังสี่ลุงอ่ะอ่ะหลังสี่หลังอาโทล่าเจ็ดสีมาก็ อันนี้ผมก็แบบเก็บไว้ดูต่างหน้าเล่นๆว่าผมนั้นรักมันมากนะ <laughs> สำหรับผลึกแท้ที่แบบโคตรจะอยากได้เลยในสมัยก่อน เป็นราคาที่ร้อย up อ่ะ ให้ให้ประมาณนั้นร้อย up เลย รีมาเป็น หกสิบเก้า บาท ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ อ่ะ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง Card Game Center นะ ก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะหมดกันเพียงเท่านี้นะสำหรับการทำ deck ของ a t o l a เนาะ แล้วก็การรวมของ สี่สิบเก้า เอ้ย ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า บาทไปในตัว
หกสิบเก้าโว้ยหกสิบเก้า ห้าสิบเก้า ก็แย่แล้ว
นะก็ไม่มีอะไรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง Card Game Center แล้วก็ คุณก็เลยกด sub กันด้วย ถ้าคุณไม่กดก็จะโดนอาโทล่ากระทืบใส่หน้าคุณ
いつも挑戦的な自分でいたから無謀だと笑われてもいざ直感的に。
list นี้เจ๋งดีนี่ ลองหน่อยแล้วกัน